สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ตรงหน้าพาลาเดียมค่ะสี่แยกประตูน้ำนะคะ ตรงนี้เป็นถนนราชปรารภค่ะ จะตัดกับถนนเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเดินดูนะคะ บรรยากาศ ตอนช่วงประมาณแปดโมงนะคะแปดโมงแปดโมงกว่าๆได้แล้วนะคะ วันนี้เมื่อตอนเช้าฝนตกหนักนะ ของกินตรงนี้เมื่อก่อนจะเยอะมากเลยนะคะ มีเสื้อผ้าขายด้วยตลอดแนวเลย แต่ตอนนี้เสื้อผ้าไม่มีแล้วนะ ของกินก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ ร้านหมูทอดร้านนี้ยังอยู่นะคะ เจียงไฮ้เป็นเจ้าที่ขาย ขายนานนะคะ เป็นร้านขนม ซีซั่นเล่นไข่นะคะ ร้านนี้เป็นร้านข้าวไข่เจียว ไข่เจียวหลากหลายเลยแหละ ทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่เคยมีคลิปร้านนี้ เจ้าเก่าเจ้าอร่อยนะคะ ตรงเนี้ย แวะมาอุดหนุนกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีบะหมี่นะคะ บะหมี่หมูแดง เมื่อก่อนนี้สีสันมากเลยนะคะ คึกคักมากอะ ตรงข้ามเป็นตลาดเฉลิมลาภค่ะเพื่อนๆ นี่ถ้าริศใช้แบบนี้ถ่ายคลิปนี่ริศจะปากแตกไหม ข้าวต้มอร่อยนะคะร้านเนี้ย จะมีซาโมซ่านะคะ คนปากีสถานทำนะอร่อยอ่ะเพื่อนๆ ยังขายอยู่ไหมไม่รู้นะตอนเนี้ย ก็อยู่ตรงป้ายรถเมล์พอดีเลยนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์ตรงข้ามอินทราสแควร์ค่ะ โรงแรมอินทรานะคะ อินทราสแควร์ เดินตรงเข้าไปก็เป็นประตูน้ำนะคะ ใบหยก ใบหยกเก่าค่ะเนี่ยตึกเนี้ย แล้วก็ใบหยกใหม่นะคะ สูงสูง เผื่อเพื่อนๆมา เก้าโมงนะคะ ประมาณเก้าโมงกว่าๆค่ะ ตอนที่ริศมาเดินนะคะ หลังฝนตกค่ะ แต่วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันนะคะ น่าจะตกอย่างนี้ปล่อยๆทั้งวัน
เราลาไปเก็บค่อยมาตัด จะมืดขนาดนี้เดี๋ยวฝนก็มาตกมาอีกแล้วใครก็จะเดินออกมาแล้ว
ค้าขายลำบากนะคะ ถ้าฝนตกแบบเนี้ย ก็ เอาค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นราชปรารภหกนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอินทราสแควร์ เดี๋ยวริศจะข้ามถนนนะคะ ไปฝั่งนู้น ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะ ประตูน้ำริศไม่ได้เดินเข้าไปนะคะ ประตูน้ำเข้าได้สองทางอ่ะเพื่อนๆ ตรงเพชรบุรีก็เข้าได้ แล้วก็ ตรงถนนราชปรารภหนึ่งนี่ก็เข้าได้นะคะ เนี่ย เข้าไปก็จะเจอตึกใบหยกทาวเวอร์เลย เป็นตึกสูงนะคะ ตึกใหม่ ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs>